สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระขรรค์ ไม้พญางิ้วดำ รุ่นแรก ของหลวงพ่อเพี้ยน วัดตุ๊กตา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ พญางิ้วดำ เป็นไม้กายสิทธิ์ มีฤทธิ์อำนาจอยู่ในตัว โบราณอาจารย์ กล่าวถึงอุปเทศ ไว้ว่า ใช้สำหรับล้างอาถรรพ์ ป้องกันเสนียดจัญไร ขับไล่ภูตผีปีศาจ อธิษฐานทำน้ำมนต์ รักษาโรค เสริมโชคเสริมลาภ เมตตามหานิยม มหาอำนาจ ป้องกันภยันตรายได้สารพัด พระครูวิบูลย์สิริธรรม หรือหลวงพ่อเพี้ยน วัดตุ๊กตา จึงได้สร้างพระขรรค์ไม้งิ้วดำ จำนวนจำกัด จารึกพระคาถา เทพศาสตราวุธ 5 ประการ ของหลวงปู่เนตร อดีตเจ้าอาวาส วัดตุ๊กตา ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ เป็นสหธรรมิกกับ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงพ่อห่วง วัดท่าใน พระขรรค์ไม้พญางิ้วดำ อธิษฐานจิตโดย หลวงพ่อเพี้ยนวัดตุ๊กตา และเกจิอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคม อีกหลายรูป พระคาถาเทพอาวุธ ที่จารึก ไว้ที่พระขรรค์ไม้พญางิ้วดำ ท่านได้ จารเป็นอักขระขอม ลงบน พระขรรค์ จะเป็นจานอักขระนะครับ บนใบมีด และจะเขียนว่าวัดตุ๊กตานะครับ อีกด้านก็มีจานอักขระเหมือนกันนะครับ นี่เล่มใหญ่หน่อยนะครับ จานอักขระเทพสัตตาวุธนะครับ จะเขียนที่ด้ามว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ วัดตุ๊กตา มีจานที่ใบทุกเล่มนะครับ ที่วัดยังมีให้บูชานะครับ วัดจะอยู่ ตรงข้ามนะครับ กับวัดกลางบางแก้วนะครับ วัดตุ๊กตา ดั้งเดิมจะโด่งดังนะครับ ปลัดปาน ลูกอมวัดตุ๊กตานะครับ หลวงพ่อเพี้ยน เป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะครับ สร้างพระขรรค์ ไม้พญางิ้วดำ ออกให้บูชานะครับ ใครยังไม่มีก็ไปร่วมบุญที่วัดกันได้นะครับ มีหลายขนาดให้บูชานะครับ ขนาดเล็กก็ไว้พก ติด กระเป๋าติดรถได้นะครับ หรือถ้าใครอยาก ได้ขนาดใหญ่ก็ ไว้บูชาติดบ้านเรือนนะครับ ของดีในตัวนะครับ ไม้พญางิ้วดำ หายากมากแล้วนะครับของดี วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ